สวัสดีครับพี่ มีเข้ามาอีกชุดใหญ่นะครับจริงๆชุดนี้เนี่ยไลฟ์ได้นะคืนนี้แต่คราวนี้มัน ก็ทุนมันสูงนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดเหลือจากชุดนี้ยังไงเดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะถ้าเกิด ยังอยู่นะถ้าเกิดอยู่เยอะนะครับถ้าไม่อยู่ก็ เอาไว้รอบหน้าครับช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่ามัน เหนื่อยนะครับมันเหนื่อยจริง ถ้าหาของวิ่งของนี่ก็จะหมดวันแล้วครับ กลับมาก็มาเตรียมแพ็คเตรียมอะไรเตรียมส่งนะครับมันก็จะหมดละบางคืนนี่ก็ นั่งแพ็คของนะครับมันก็ไม่มีเวลาละอ่ะ ชุดนี้นะครับชุดนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องๆนะครับที่ส่งพระมาขายด้วยนะครับ แล้วก็หาที่หามาเองที่ตลาดด้วยแต่ก็ ส่งมาขายกันเนี่ยก็ได้พอสมควรนะครับเยอะอยู่ก็ บอกแล้วนะครับว่าชุดที่เอามาก็เอามาแบ่งปันนะให้พี่เขาดูเลยว่าเราก็มาขายตามเนี่ยนะครับตามสภาพ ที่เช่ามาคุยกันราคาตกลงกันก็เช่าซื้อได้ก็ซื้อนะครับ ราคาสูงเราก็ต้องหลบนะเพราะเรามาขายราคามันก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ องค์แรกนะครับเป็นล็อกเก็ต64นะครับล็อกเก็ตปี64อันเนี้ย เจ้าของเลี่ยม3ห่วงนะครับ ล็อกเก็ต64ก็เอาราคาเดิมแล้วกันเนาะเอา1,000นะครับเนี่ยตลาดเนี่ยผมเจอเนี่ยเปิดไป1,200นะโอ้โห ผมต้องถอยเลยนะครับไม่ไหวเลยนะแต่ผมเอา1,000นะครับ1,000เนี่ยบางอย่างมันซื้อตลาดซื้อไม่ได้ผมว่างง <laughs> มัน แบ่งพี่ๆน้องๆกันมานะครับ ล็อกเก็ต64 1,000โอ้ นี่นะครับนี่จะบอกว่าหายากนะอันเนี้ย388นะเลขโค้ด8เบิ้ลหลังด้วยอันนี้เป็นแรงคูเนื้อดำนะครับต้องบอกว่าแรงคูเนื้อดำนะเฉพาะพระเนี่ยพันปลายแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เลี่ยมเลเซอร์แล้วก็โอ้โหมีชื่อหลวงพ่อด้วยนะเอ้ยไม่ใช่มียันกำกับด้านหลังด้วยนะครับนั้นสี่วังพรมมามาอุนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ เลี่ยมเลเซอร์แล้วเนี่ยพระเนี่ยพันปลายนะแต่ว่าตรงนี้พี่น้องๆแบ่งมาก็เอาไป1,800นะครับ1,800 บาท อันนี้พลอยนะครับพลอยอันนี้เนื้อดำนะ เนื้อดำนะครับเนื้อดำเขาเรียกว่าเนื้อก้นคกนะครับเนื้อดำ แรงคูปี60แวกม่านนะครับจะแพงกว่าเนื้อขาวเนื้อขาวขาย1,200นี่ขายเสด็จเลยหมดเลย ตรงนี้เป็นปกโพ9ใบปี61นะครับ อันนี้มีกล่องนะเอ้ยกล่องไว้ไหนวะนะ กล่องอยู่ข้างล่างมั้งออกที่วัดอื่นนะครับวัดนอกวัดนะวัดอะไร จะหนีบกล่องไว้อีก เดี๋ยวนะ วัดไหนว่า น่าจะออกหนองแขมนะครับออกหนองแขม ปี61นะครับอันนี้500 บาทนะครับมีกล่องนะเดี๋ยวต้องไปเอากล่องมาไว้ครับ ลืม รูปถ่ายปี58นะครับวัดหัวเด่น รูปถ่ายปี58วัดหัวเด่นนะครับด้านหลังองค์นี้พิเศษนะครับมีมวลสารแล้วก็มีจีวรนะครับ มวลสารกับจีวร มาด้วยนะอันนี้ก็ รูปถ่าย58วัดหัวเด่นหลวงพ่อกวยมีมวลสารจีวรอันนี้ก็เอาไป700แล้วกันเอา700นอกวัดนะครับ ปี58แล้วปีลึกอยู่นะอันนี้โอ้นี่ก็อันนี้เอา500แล้วกันหลังสิงห์แล้วก็ปั๊มตาวัดหัวเด่นนะ เนี่ย500ต้องไล่นะครับ บานนี้น่าจะเป็นวัดวิหารทองนะครับตอกโค้ดเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นวัดวิหารทองนะเล่นกัน1,000 กว่าบาทนะอันนี้ผมเอา700แล้วกันตอกโค้ดยันตุ๊กตาเนี่ย นอกวัดนะจำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เอามาขายนะ หลังตะวัน62โอปั๊ม3นี่เอา700 บาทนะครับไอ้ปั๊ม2ปี62เนี่ยผมสแกนให้แล้วนะครับแท้แน่นอนอันนี้เอา700 บาท หนังไก่จีวรเต็มปี62เนี่ย1,000 บาทนะครับอันนี้ หายากนะจีวรเต็มเนี่ย ปกติเจอจีวรไม่ค่อยเต็มนะครับอันนี้จีวรเต็มเอา1,000 บาท ใน จีวรเขาหดหน่อยนะครับจับยืดๆเนี่ยล้นนะครับล้นขอบนะอันนี้มันหดเหมือนรอยพับนะ เอา1,000 บาท ชุดนี้คือชุดที่ว่าลูกค้า ส่งมาขายนะครับก็ อันนี้วงละ300นะปี64ปี64แล้วผมน่าจะมีครบทุกแอคนะครับต้องลองต้องใครจะสนใจทุกแอคก็ทักมาได้นะครับ สมเด็จพระพุทธบาท สระบุรีนะครับหลวงพ่อกวยเสกนะสมเด็จไม่ใช่สมเด็จสังกัจจายนะครับสังกัจจายพระพุทธบาทสระบุรีนี่องค์ละ500 บาทอันนี้ทันตัวหลวงพ่อนะ แล้วก็พิธีใหญ่ด้วยนะครับใคร ลองศึกษาดูนะรุ่นนี้นะครับพิธีใหญ่ประสบการณ์ดีนะสังกัจจาย ค้าขายนะครับไม่อดไม่อยากนะครับสังกัจจาย500 บาททันตัวหลวงพ่อเสก เหรียญเงินปี64นะฮะเจ้าของไปเลี่ยมพลาสติกให้มากัน น้ำกันมือจับนะครับเรียบร้อยแล้วนะ อันเนี้ย เนื้อเงินนะ 3,000 บาทนะครับปี64ใครถามก็มาแล้วนะ เนื้อเงินปี64 62อันนี้700 บาท62ปั๊มเดี่ยวฮะ700 บาท องค์นี้เป็นสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับ ต้องดูตรงนี้นะดูที่ตลับนะครับต้องตลับต้องเป็นพรพรหมนะครับถึงจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะตลับเนี่ยพรพรหมนะครับ สีผึ้งนะไม่ต้องบอกแล้วเขาใช้ทางด้านไหนนะครับอันนี้ ก็ต้องค้าขายอยู่แล้วนะค้าขาย อันนี้เอา800แล้วกันนะ แล้วก็ผมตีเหมามาหลายอย่างนะครับก็บางอย่างก็ เราไม่ดูราคากลางนะฮะก็ขายตามราคาที่เหมามา ตรงนี้เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินไม่มีเขี้ยวนะครับ63เลี่ยมเงินไม่มีเขี้ยวอันนี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเพราะพระอย่างเดียวขายอยู่ 1,400 1,500 นะครับอันนี้เลี่ยมเงินให้แล้วเนี่ยเอา 2,000 บาท อันนี้คือพระตามทุนมาไม่แพงถ้าทำเองไม่ได้นะราคานี้นะ ทำเองไม่ได้นะครับ64สายฝน อันนี้เอา800 บาทนะครับ64สายฝนนี่นะสายฝน ไอ้6นี่65นี่หว่า อ๋อนี่65ไม่ใช่ 65เนี่ยเอา600 บาท65เนี่ย600 บาท อ่ะ64ไม่มีอ๋อนี่64สายฝนนี่64สายฝนเนี่ยดูนี่ครับดูข้างนี้นะ เห็นทั่วทั้งเหรียญนะครับแต่ว่าข้างนี้จะชัดกว่านะถ้าเป็นเหรียญสายฝนเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยจะดูชัดง่ายกว่านะ64สายฝนเนี่ยเอา800 บาทเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อย นี่หายากนะครับหายาก ซุ้มละสมเด็จแตกลายงาซุ้มระฆังนะครับ สมเด็จแตกลายงาซุ้มระฆัง อันนี้คือเม็ดมวลสารนะ ผมจะชี้ยังไงได้ นี่ไม่แหลมเลย มือจิก่อน ประมาณนี้นะครับนี่นะ บริเวณนี้นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหลุมเป็นอะไรนะเป็นเม็ดมวลสารที่ว่า รุ่นนี้นะครับเขาจะมีมวลสารสมเด็จเก่ามาด้วยนะครับบาง มด บางองค์เนี่ยเป็นก้อนเลยนะก้อนใหญ่นะอันนี้ก็ก้อนเล็ก ผมเจอ นี่ฮะซุ้มระฆัง อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ ถ้าเป็นซุ้มระฆังหลังสิงห์เนี่ย 20,000 ถึง 30,000 เลยนะ เนี่ยดูง่ายนะครับมวลสารชัดเจน พระเนี่ยเนื้อเหมือน คล้ายๆหินอ่อนนะฮะ แตกลายงานะครับ ซุ้มระฆัง หลังเรียบอันนี้ 4,000 บาทนะครับหายาก แต่ทันหลวงพ่อเสกนะครับ ขี่สิงหลังเรียบ ดูเนี่ยพระแตกนะตรงแตกนะดูมวลสารง่ายนะครับมันจะดู จะเห็นมวลสารดีกว่าตรงอื่นนะครับ นี่ก็เทาะหน่อยธรรมชาตินะครับพระผงขอบ ขี่สิงหลังเรียบอันนี้เอา 4,500 บาท พระเขามีมวลสารทั่วทั้งองค์นะครับ เพราะพระเนื้อผงนะครับ ตัวนั้นใครไม่ทันก็จัดได้นะครับ 4,500 บาท บาง พระ ย้อนยุคบางองค์ก็แรงเกินกว่าพระทันตัวนะ อันนี้ขี่สิงห์เหมือนกันหลังเรียบเหมือนกันนะครับอันนี้เลี่ยมเงินมาแล้วนะ เลี่ยมเงินมาแล้ว อันนี้เอา 5,500 บาทนะครับขอค่าเงินอีก 1,000 บาท สวยทั้งคู่ครับสวยทั้งคู่แล้วแต่ถ้าชอบแบบ เลี่ยมแล้วก็ เอาแบบนี้ไปก็ได้ครับอันนี้เขาจะตัดชิดนะครับตัดชิดก็คือตัดติดซุ้มนะครับพระก็จะเล็กหน่อยหนึ่งฮะเล็กกว่ากันนิดหนึ่ง ถ้าเนี้ยพอตัดไม่ติดซุ้มนี่ก็ จะใหญ่หน่อยนะ ขนาดกำลังใช้นะครับกำลังน่าใช้ ก็ 5,500 กับ 4,500 นะครับแล้วก็นี่ แรเลย rare item อันนี้แก่ผงน้ำมันนะแต่ว่า ถ้าเป็นผงน้ำมันที่ว่าเป็นน้ำผงน้ำมันออกส้มทั้งองค์เนี่ย10,000 กว่านะครับ แต่ถ้าเป็นผงล้วนเนี่ยก็ประมาณ 4,000 4,500 ที่ผมขายรอบที่แล้วนะ 4,500 อันนี้ก็แก่ผงน้ำมันนะแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดแบบว่าแก่จ๋านะครับ ก็ออกผงน้ำมันนะครับ พระเจ้าในวิหารพิมพ์ใหญ่นะครับบอกแล้วต้องดูต้อง ใหญ่จริงอ้วนจริงนะครับล่ำจริงนะ โพเป็นโพนะครับฐานเป็นฐานเนี่ยสัน นะฮะ ความหนานะ ร่องรอยฮะความ อายุนะครับของเนื้อผงนะ นี้ไม่ต้องส่องอะไรมากด้านหน้าน่าจะ โดน ใช้มานิดๆนะฮะโดน สัมผัส เนื้อเขาเนี่ย ถ้าส่องนะส่องได้ทั้งวันนะครับเนื้อเขาเนี่ยเป็น มีแร่มีอะไรนะครบนะตามตำรานะฮะ ของหลวงพ่อไม่มีเนื้อผงล้วนนะครับต้องมีแร่ตลอดนะ ทุกเนื้อนะครับเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงเนี่ย มีแร่มีมวลสารมีเม็ดทรายนะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เอา 5,000 บาทแล้วกันหายากนะ จังนี้ใจที่แรกจะบอกสัก 6,000 ก็ นั่นไปนะครับเราตาม ราคาที่เช่ามานะครับเช่ามาแพงก็ไปแพงนะถ้าไม่แพงก็ไป ไม่แพงนะครับตามราคาที่ได้ สนใจองค์ไหนก็เหมือนเดิมนะครับติดต่อมาช่องทางนี้นะครับหรือจะส่งพระมาขายนะ ก็มีอีกหลายหลายเจ้าแล้วที่ยังพระมาไม่ถึงนะครับที่เพิ่งส่งมาตีราคากันมาก็ อยากขายก็ส่งมารูปตีราคากันดูก่อนได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ